เธอ เธอรู้จักอันลูกแม่ค้าขายปิ้งไก่ร้านหน้าโรงเรียนบ่
เอ้า ไผสิไปรู้จักเนาะ
อีหลีบ่ แล้วมื้อเช้าเขาไปซื้อไก่ให้เธอน่ะ เขาหยิบตับไก่มา แล้วนางก็บอกว่าอิหยังบ่แม่นผัวพี่ชอบกินอันนี้แล้วนางก็หยิบหยิบปีกกลางมาให้ฉัน แล้วนางก็บอกว่าอั่นนี่ผัวพี่มักกินอันนี้ที่มันแบบว่ากระดูกบ่หลาย กินที่มันแซ่บแซ่บที่มันอั่นหนังกรอบกรอบนางว่าจั่งซี้
เขา เขาไปซื้อดู๋หรือเปล่าปิ้งไก่น่ะ เพิ่นเลยจำได้
แม่นบ่กูบ่เคยเห็นมึงกินปีกไก่จักเทื่อเลย มึงคือสิไปซื้อบ่อยซื้อดู๋อิหยัง ปกติที่มึงไปมึงต้องไปนำกู มึงบ่เคยไปซื้อคนเดียว
เขา อาจจะเป็นแบบว่า
มึงมีพิรุธ
เป็นแต่กี้ก็ได้
มึงบ่ต้องมาเป็นแต่กี้ แต่กี้มึงไปกับผู้ใด
เขาบ่รู้จักน้องมันดอก
หือบ่รู้จักน้องมึงคือรู้ว่าเป็นน้องมึงหือ
เอ้า บ่ เอ้า มันเอิ้นเธอว่า
มึงมีพิรุธบักสันดานมึงมีพิรุธมึงเอาอีกแล้วนะ
มันเอิ้นเธอว่าพี่ไง
มึงเอาอีกแล้วนะ
มันเอิ้นเธอว่าพี่เขาก็ต้องเป็นน้อง
มึงบ่รู้เซาซบเซาปากเป็นนะมึงนะ มึงไม่ต้องพูด
เขา <chuckles> ให้เว้า
กูบอกส่ำนี้ล่ะ มึงบ่ต้องเว้าเลย
ให้เว้าแหน่
กูบอกส่ำนี้ล่ะ